สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะนี้เราเดินทางมาถึงแล้วครับพี่น้อง ครับ ถึงแล้ว อีกคันกำลัง อวยรถอยู่ข้างในครับพี่น้องอีกสองคันอยู่ข้างนอกครับพี่น้อง มาหอดกะ มานปากเลยครับพี่น้อง ของแสบ
เฮ็ดทาบ่หยุดเฮ็ดทาทีมงาน
โอ้สุดยอดเลยครับพี่พ่อ สมพ่อเพิ่นฝ่าออกมาแต่เช้าดอกมื้อเช้า
บ่ได้นัดหมาย
นี่
บ่ได้นัด
เอาจี
บ่ได้นัดหมายเด้นี่
เออ
บ่แม่นเที่ยวที่แล้วนั่นผมเตรียมไว้ให้ผมบัดเฮ็ดงานยุ่งนะครับ
อ๋อครับอยู่งานมันหลายเนาะ
ไปไปมาคำเลยเนื้อสดๆก็เลยกลายเป็นเนื้อนั่นนี่บอกผมมาให้ผมลืมไป คนมันหลายมันกระวุ่นนะผมมันหลงไปเลยก็เลยเฝ้า
หลายอย่างหลายเนี่ยมันก็ลืม
โอ้สุดยอดเลย กำลังหิวข้าว
น้ำแนวบ่ละมี
กำลังหิวข้าวข้าวเซเว่นก็บ่ซื้อข้าวพร้อมเลยคิดว่าต้องมีแนวกินแท้ล่ะซั่นน่ะ
แต่ว่ากันจะกินอาหารที่เพิ่นเฮ็ดสำเร็จหรือว่ามีข้าวมีหยัง หลายอย่างเข้าไปในบ้านเลยครับ
ในบ้านนี่ครับ
มาไปเลย
สุดยอดครับ
ตอนนี้
ว่าสิพาพ่อ
ตอนนี้เพิ่นก็อยู่หันกันหลายอยู่
ว่าสิพาพ่ออาทิตย์จอดขวางไว้หน้าบ้านอยู่ว่าหั่นนี่
ทีมหมอลำทีมหยังมันก็ไปหันล่ะมันไปหันทีมหมอลำ
ครับเบิ่งรถ พี่ชายกันครับ กำลังถอยเข้ามาครับ ใส่ไปใส่ไป เอางาใหม่ออกครับเอางาใหม่เขามานำครับพี่น้อง ถอยมาถอยมา มาเลยมาเลย สองคันครับพี่น้อง อีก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  ดูเลยอีกสองคันครับอยู่ข้างนอก เอาจอดเคยจอดมองนี่ครับเคยจอดมองเก่าครับพี่น้อง ไปอีกนะอีกหน่อยนึง อีก ไปแล้วครับ รับแล้วครับตอนนี้ให้เพื่อนหาหมองนอนนะครับ พอ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับพี่น้อง เครื่องนั้นครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง พร้อมครับพี่น้อง สำหรับเราเรียบร้อยแล้ว กว้างขวางพื้นที่สุดยอดครับพี่น้องบ่ต้องห่วงครับมื้อนี้ เนี่ย เนี่ยงัวดิ พอเราเอามาให้พอดีเอามาแล้ว พอหยุดปากอยู่เอามาเฮ็ดกิน ปาดพออาทิตย์รูปเขาเลยอ่ะของมัก ของมักพออาทิตย์ด้วยนี่
คือตรงเลย
อยู่ไส
ยับออกให้เด้อ
มีดพ่ออยู่ไสพ่อ สองคนก็กำลังเอาหนาเข้ามาครับพี่น้องสองคัน
จองตับเด้อจองตับ
จ้องตาม จ้องตาม จ้องตาม
บ่กินเนื้อบ่กินเนื้อกินแต่ตับ แม่นตับ
นี่พอจัดแล้วครับพอแหลม
ไปได้เป็นโต๊ะกับซื้อบัตรซื้อบัตรครับ
ตัวนี้นี่ไปเอาอยู่ไปเอาอยู่ ไม่ได้เมารถไปตาแก้วอีกบ่บัดนี้
รถ
เออแก้วเมียบ้าน
รถบัสบ่มีหม่องใส่เหรอเด้อครับ <laughs> มีแต่สร้อยใส่รถบัสแล้ว แม่นครับ
ลำลำด้วย
แยกแยกอะไรไปส่งสายแก้วอะไรครับ เอา
จะเข้ากินตับบริจาคคอยเด้อ
เนี่ย
ว่าเอ้ยเจะ
ปาดไปลาบแม่หนุ่ย
มันเก็บต้มน้ำมันลวกด้วย
เดี๋ยวเขามีไป พ่อบอก
อยากให้เขาเลี้ยงไปไปเขาค่อยลาบนะ
เออไป
บอกไม่ได้กินยังไงน่ะ หรือ เฮ็ดแบบนี้คือมันจะจู มันก็เฮ็ดลาบนะ เรื่องตรงนี้นะที่นี่นะ
มีรุ่นรางวัลนำเลยครับพี่น้องมื้อ
พี่เอาไหมอ่ะเอากว่านี่เป็นยังเอาเลย
รางวัลใหญ่เยอะแยะมากมายครับ
เอาแบบพี่กว่าที่กัน
ของมาที่คนเออคนคนยังเสียครับสุดยอดเลย
เจียวซอยจูตกคนพูดนะ
แม่น
เสีย ต้อนรับเลย
เฮ้ยชมแควครับ ชมแควชมแควครับ
มาเอง เจ้าจิบ่ได้ไปหามาอีก
ชมแควเลย อีพอเอ้ยซอยใส่ดิบๆเลย
เดี๋ยวให้ชิมสักวันนี้
ด้วย
งานปะ ก็หอมเลยเอาหอมเลยหอมไปได้ดิ
นั่นเดนั่นเด
ไปใส่
ข้าเนี่ยไอ้
ชิมนั่นเลย
บอลขอหอมเนี่ยมา
ฮะเว้ยขอหอมได้ยังไงบ่แม่นดอก มาน้ำกันสิมาขอหอม โอ้ย ไว้ใจบ่ได้เลย
จะว่าหอมยังไง
ฮะเอากะว่าขอหอมเนาะ
หอมจริงใส่เลยดีไหมหอม
เออกะว่าหอมใส่ลาบแน่ขอหอมแน่ว่าโอ้
หอมใส่ลาบ
เข้ากัดแห้งแต่คืดอยู่เด้พี่น้อง <laughs> อย่าเด้ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาอัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ